สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ วันนี้เราจะมาลองกินมาม่าเผ็ดนะคะ ไม่เคยเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะมากินมาม่าเผ็ด เดี๋ยวเราลองมาดูรสชาตินะคะ นี่คือที่ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ เพิ่งมา เออเพิ่งจะมากินเป็นวันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของมาม่านะคะ บูลด็อกนะคะ Hot Chicken Flavor นะคะ ราเมลนะคะนี่ก็ตั้งไฟเลยนะคะอืมอืมเดี๋ยวเราให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งไฟ รอให้มันเดือดแล้วเราก็จะเติมมาม่าเนี้ยค่ะ ลงไป อันนี้มันอาจจะหม้อเล็กนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สามารถที่จะแอพพลายได้ ฝาใช้ฝาปิด ปิดไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูกันนะใกล้แล้วนะคะ อีกนิดนึงนะ นี่นะคะ ในซองก็จะมีนะคะ เครื่องปรุงอันนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ นี่ แล้วเรามาแกะใส่เลยนะ โอเค นี่ค่ะทุกคนมาม่าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงอะไรลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ ร้อนมากเลยน้ำนี่เข้มข้นมากเลยนะคะ ทุกคน นี่เข้มข้นมาก อันนี้ใส่ผักนิดเดียวนะคะ แต่ว่าน้ำนี่เปลี่ยนสีเลยนะคะ ทุกคนแบบเริ่มเปลี่ยน อาจจะถ่ายตอนช่วงค่ำนิดนึงนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะ ว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนจะกินได้หรือเปล่านะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มากินมาม่านะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ มาม่าเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้หายร้อนก่อน เราลองมาชิมกันดูนะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงนะคะ เรามาดูนะคะ ร้อนๆเลย ร้อนๆเลยนะอู้ร้อนมากเลยค่ะทุกคน เราร้อนกับเผ็ดที่เจอกันนี่สุดยอดเลยนะ นะ วันนี้อยู่บ้านคนเดียวนะคะ เพราะว่าลูกอยู่กับย่า อืมหือ เผ็ดอยู่นะคะทุกคนเริ่มแล้วนะ อืม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืมอร่อยดีนะทุกคนไม่เผ็ด ยังนะ อืม อืม อืมอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยว ขอดูกล้องนิดนึงนะคะ ก็มาต่อกันเลยนะคะอืมหายแล้ว เนี่ยพังครั้งแรกนะคะทุกคน เผ็ดมากเลยนะ อืม สุดยอดเลย ดูสิทุกคนอร่อยมากเลย อืม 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 อร่อยดีนะคะ อืม โอ้ อืม ถ่ายรูปหน่อยนะ อร่อยมากเลยนะคะ อืม มันแค่ เอ่อ แสบแสบ แสบในปากเลยนะคะ อืม เผ็ดอยู่นิดนึงนะคะ แต่ทนได้ อืม อันนี้ใส่ เครื่องปรุงทุกอย่างครบเลยนะคะ ใส่หมดซองเลยนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน น้ำมันจะหมดแล้ว อืมเผ็ดเผ็ดได้เรื่องอยู่นะคะ อืม นะคะทุกคนนี่กีกินจนหมดหม้อหมดเกลี้ยงเส้นเกลี้ยงหมดเลยค่ะอันนี้เหลือแต่ผัก นี่กินหมดหมดเกลี้ยงเลยนะคะทุกคนอืม อร่อยมากเลย ก็ กินเสร็จแล้วนะคะทุกคนหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ สังเกต เผ็ดเผ็ดมากเลยนะคะปาก ดูปากนะคะ ปาก <laughs> เริ่มแดงเผ็ดนิดหน่อยนะคะทุกคนแต่ก็ มันเหมือนกับเขาเรียกว่าพอทนได้นะคะสำหรับคนที่กินเผ็ดอย่างอ้ำนะคะแต่ว่าถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้นี่ก็น่าจะร้องไห้อยู่เหมือนกันนะคะแต่อ้ำรู้สึกร้อนๆแสบๆปากนะคะบริเวณรอบๆนี้นะ แต่ว่าพอทนได้ ก็ถึงไม่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดมากจนทนไม่ได้นะคะกินหมดซองเลยนะคะ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน